สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์คลิปนี้จะเป็นคำทำนายดวงของคุณในเดือนสิงหาคมค่ะชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยตั้งแต่ประมาณวันที่ 17 กรกฎาคมดาวพฤหัสดาวเสาร์โยกย้ายจากภพวินาศมาสู่ภพลาภะลาภผลของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยดวงของคุณเนี่ยน่าจะต้องขยับดีหรือว่ามีสิ่งที่เกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีตั้งแต่วันที่ 17นะคะเพอๆวันที่ 16 นะ 16 กรกฎาคมชาวลัคนาราศีกุมบางท่านมีโชคจากการเสี่ยงดวงนะคะมีโชคมีลาภเป็นเกิดขึ้นนะคะคืออยู่ในทิศทางที่ดีดาวที่ย้ายเข้ามาทีนี้เนี่ยในเดือนสิงหาคมนะเดือนสิงหาคมเนี่ย รายได้คุณเริ่มเป็นเกาะเป็นกำมากขึ้นชีวิตคุณเนี่ย มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้ถ้าเป็นไพ่ยิปซี แสงมันแรงไปนิดนึงนะคะวันนี้ นะคะคุณจะได้ไพ่ สี่ไม้เท้า ลักษณะของสี่ไม้เท้าเนี่ยมันเกิดความมั่นคงเกิดขึ้นตัวคุณเองนะจากลัคนาราศีกุมเนี่ย ในช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมาในช่วงจังหวะที่ดาวพฤหัสดาวเสาร์เนี่ยมันไปอยู่ภพวินาศ คุณก็มักจะเจอแบบ จะทำอะไร จะมีโครงการอะไรหรือลงทุนอะไร มันก็ยังไม่ค่อยสำเร็จแต่พอย้ายปุบปับขึ้นมาโชคลาภเข้ามาไอ้รูปร่างที่คุณลงทุนไว้เกี่ยวกับกิจการการงานมันเริ่มเป็นรูปร่างโดยเฉพาะในเดือนสิงหานะคะสี่ไม้เท้าเกิดความมั่นคงเกิดขึ้น ถามว่าเรามาเรื่องของการเงินกันก่อน เมื่อราศีกุมเนี่ยจะต้องบอกก่อนก็คือดาวเจ้าเรือนคือดาวราหูและดาวราหูณปัจจุบันเนี่ยมันไปสถิตอยู่ภพปุตตะ และตัวคุณนะคะในเดือนสิงหาดาวเกตก็จะเข้ามากลุ่มรักคุณ ทิศทางในชีวิตของคุณเนี่ยจะพลิกเปลี่ยนอย่างกับปาฏิหาริย์เลยอันนี้คุณลองดูนะชาวลัคนาราศีกุมทุกๆท่านงานที่คุณรอคอยเงินที่คุณรอคอยมันกำลังจะเข้ามา งานนะคะไม่ว่าคุณจะหยิบจะจับอะไรรู้สึกว่าจะประสบความสำเร็จคุณจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำมากขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันจะมีข้อความขัดแย้งอยู่นิดนึงเรื่องของการงานงานอะไรก็แล้วแต่ถ้าเกิดคุณลงทุนลงแรงปฏิบัติด้วยตัวเองหรือเป็นหัวนำเขาเรียกหัวเรือใหญ่ด้วยตัวเองนะคะกลุ่มจะสามารถทำเงินได้มากกว่ามอบหมายให้ใครทำแทนมอบหมายให้ใครดูแลแทนคุณจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดคุณลงมือลงแรงลงกระทำด้วยตัวเองรับรองว่ารายได้เข้ามาไม่รั่วไหลด้วยและคุณจะทำได้กำไรมากกว่า มากกว่าการที่คุณจะให้คนอื่นทำอันนี้ฝากไว้นิดนึงถ้าเกิดคุณยังมีแรงอยู่ลัคนาราศีกุมลุยค่ะเนื่องจากว่ากุมเนี่ยเป็นลัคนาที่มีความฉลาด รอบคอบ และเรื่องของธุรกิจแล้วเนี่ยกุม กัดไม่ปล่อยละเอียดทุกขั้นตอนเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดช่วงนี้คุณแบบช่วงที่ผ่านมาคุณอาจจะท้อมั่งเหนื่อยบ้างให้คนนั้นไปทำคนนี้ไปทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จกิจการ งานใดก็แล้วแต่นะคะขอให้คุณกลับมาทำเองคุณจะประสบความสำเร็จแต่ถ้าเกิดคุณมีลูกน้องทำให้หรือมีคนทำให้มักไม่ค่อยถูกใจมักไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยอาจจะแบบมีการปกปิดกันเกิดขึ้นนะคะ รายได้มันก็รั่วไหล กุมทำเองดีกว่าประสบความสำเร็จนะคะสำหรับคนที่ ว่างงานเนี่ยมองว่าตั้งแต่เดือนกรกฎาคมชาวลัคนาราศีกุมประมาณวันที่17ชีวิตมันค่อยขยับดีขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบการทำงานของคนที่จะว่างงานเนี่ยดูแล้วน้อยแล้วกุมเป็นคนฉลาด คุณว่างงานไม่นานหรอกอย่างน้อยกิจการการงานอะไรของตัวคุณคุณสามารถหามาได้โดยเฉพาะอะไรที่มันซื้อมาขายไปเป็นตัวกลางเป็นคนกลางคุณทำได้และคุณทำได้ดีเพราะฉะนั้นกุมเนี่ยมักไม่ค่อยเจอคนว่างงานนะคะนอกจากคนรวยจริงๆกุมส่วนมากจะรวยอยู่แล้วนะเอาละค่ะเรามาเรื่องของการเงินงานดีเงินก็ดีแต่เงิน เข้ามาปุ๊บปั๊บเราก็มีโครงการนะคะเราก็คิดเยอะ นะคะคุณได้ในตำแหน่งนี้นะคะคิงถ้วยเงินเนี่ยคุณก็เมื่อรายได้เข้ามาคุณก็มีโครงการอีกแหละว่าจะทำตรงนู้นตรงนี้เพื่อให้มันเพิ่มรายได้นะคะมันก็เลยกลายเป็นว่าไอ้เงินสดเนี่ยเข้ามา เก็บได้ไม่นานอยากไปลงทุนเพิ่มอยากไปทำอะไรเพิ่มให้มันมีรายได้มากขึ้น ส่วนเรื่องของความรักเนี่ยค่อนข้างมีความสุขนะคะโดยเฉพาะคนที่มีครอบครัวมีบุตรหลานบริวารคุณมีความสุขตามอัตภาพตาม ความสุขที่ควรจะเป็นอยู่กับครอบครัวคุณนะคะมันอยู่ในทิศทางที่แฮปปี้ไม่ว่าคุณจะมีแฟนหรือไม่มีแฟนก็ตามดูแล้วคุณอยู่ ในเดือนที่มันมีความสุขจริงๆแต่คุณจะทุกข์อย่างเดียวนะเรื่องของการหาเงินทำมาหากิน กุมทุกข์อยู่เรื่องเดียวแล้วก็ จะทุกข์หรือว่าบางที เรา ให้ความช่วยเหลือคนอื่นไปมักจะไม่ค่อย ได้การตอบรับที่ดีสักเท่าไหร่อันอาจจะเป็นเรื่องของความผิดหวังเรื่องพวกนี้มากกว่าแต่โดยรวมแล้วคุณก็มีความสุขในตามอัตภาพต่อให้คุณโสดมีครอบครัวแฮปปี้ดีนะ ส่วนเรื่องของโชคลาภถามว่าโชคลาภคุณก็ยังมีโอกาสอยู่ นะคะคุณยังมีโชคลาภในการเสี่ยงดวงอยู่แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครพลาดเรื่องของการเสี่ยงดวงไปเนี่ย มันก็อาจจะเป็นลักษณะที่ว่า ทำธุรกิจเป็นตัวกลางเป็นนายหน้าอะไรมันได้ผลดีได้กำไรได้โชคมาแบบฟุกๆอันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคของคุณเหมือนกัน โดยสรุปแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีกุมนะคะดาวเกตจะต้องเข้ามาทับรักคุณในเดือนสิงหา แล้วก็ดาวภพการเงินของคุณ ไปเป็นเกษตรในภพสาชะอยากจะบอกว่าถ้าเกิดมีการติดต่อสื่อสารหรือคือมีการกระทำงานร่วมกับคนหมู่มากญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะยิ่งคุณติดต่อมากเท่าไหร่ชีวิตคุณพลิกปาฏิหาริย์คุณจะได้มีรายได้เป็นก่อเป็นกรรมและคุณจะมีความสุขมากมากขึ้นจะทำกิจการการค้าอะไรจำไว้นะคะออกหน้าด้วยตัวเองทำด้วยตัวเองเป็นผู้นำด้วยตัวเอง คุณจะมีรายได้ที่ดี ขอให้คุณโชคดีนะคะชีวิตมาถึงแล้วปาฏิหาริย์คุณพิสูจน์ได้แล้วนะคะหลังจากวันที่17กรกฎาคมคุณน่าจะเห็นแล้วนะชาวลัคนาราศีกุมอย่าลืมกดติดตาม Exit T Tarot แม่หมอปรึกษาดวงนะคะเดือนกันยาเนี่ยเป็นเดือนที่สำคัญมากดาวราหูดาวประจำตัวของคุณจะโยกย้ายแล้วมันจะส่งผลอะไรบ้างต้องมาติดตามกันคลิปนี้สวัสดีค่ะ